ข้อสังเกต JD แท้ JD ปลอมมีอะไรบ้างลองมาฟังดูครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมีไฟโซล่าเซลล์นี่เป็นไฟโซล่าเซลล์ JD แท้กับ JD ปลอมดู JD แท้สังเกตง่ายๆเลยครับสเปคแผงมันจะใหญ่มากนี่ตัวเนี้ยสเปคแผงขนาด58คูณ35เซนไอตัวซ้ายมือครับเป็น JD 100 วัตต์ของแท้ คือวัตต์มันจะไม่เยอะแต่แผงใหญ่จำง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดของปลอมดูนะของปลอมดูซูมกันใกล้ๆ JD 350 วัตต์โอ้โห300 วัตต์กันเลยทีเดียวแต่แผงเท่าฝ่ามือเนี่ยครับเอาง่ายๆเลยนะของแท้เลขวัตต์จะไม่ทำเยอะเลขวัตต์จะไม่ทำเยอะแต่แผงจะใหญ่และของแท้ครับเลขวัตต์จะแบบไอ้350มันก็จะไม่มีนะสังเกตเลขวัตต์ได้เลยของแท้ครับจะมี25วัตต์40วัตต์60วัตต์100 200 300 500แล้วก็1,000สำหรับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะที่เป็นของแท้เขาจะทำเลขวัตต์ประมาณนี้ไอ้45วัตต์65วัตต์เนี่ย ฟันธงได้เลยว่าเป็นของปลอมหรือแม้แต่350วัตต์380วัตต์400กว่าวัตต์อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นของปลอมของแท้จะมี100 200 300 500แล้วก็1,000และต่ำกว่า100ก็จะมี60 40แล้วก็25วัตต์วิธีดูของแท้ง่ายๆเลยคือขนาดแผง ครับตัวนี้เป็น JD 100 วัตต์แท้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ผมซื้อมาเป็นร้านใน Shopee ร้านนี้เป็นร้านอย่างเป็นทางการเพราะว่าผมไปดูย้อนดูประวัติเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะเขามีใบรับประกันให้ด้วยแล้วก็เป็นชื่อบริษัทของที่ซื้อมาเลยบริษัทอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ไปดูแล้วเขาเป็นแบบใบแต่งตั้งจากตัวแทนแต่ตอนนี้ครับใบรับประกันเขาจะไม่ใช้แล้วเขาจะใช้สติกเกอร์ เขาจะใช้สติกเกอร์ตรงข้างหน้าเนี่ย สติกเกอร์ทองทองข้างหน้า ในการเป็นใบรับประกันอย่าสติกเกอร์อย่าขาดกับอันที่2ใช้ประวัติการสั่งซื้ออย่างตัวนี้ผมซื้อใน Shopee มาใช่ปะครับใบทรงใบเสร็จเขาก็มีมาให้ใบเสร็จหายก็ไม่เป็นไรเรามีประวัติสั่งซื้อใน Shopee อันนี้ก็เป็นไฟโซล่าเซลล์ JD แท้ตัว100วัตต์ครับแผงขนาด53เซนเนี่ยแผงโซล่าเซลล์ขนาด53คูณ35ถ้าตัวต่ำกว่านี้60วัตต์60วัตต์ก็แผงใหญ่อยู่นะ50เซนโอ้ยขออภัยครับ100วัตต์58เซน60วัตต์มันจะน้อยกว่าประมาณ10เซนมันที่ประมาณ50เซนส่วนตัว40วัตต์เป็น29คูณ35 40วัตต์ผมก็ไม่แนะนำให้ค่อยซื้อสักเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเพิ่มอีกหน่อยมันจะได้60วัตต์ที่แผงค่อนข้างจะใหญ่กว่า40วัตต์มันคล้ายๆรุ่นที่ผมขาย แต่60วัตต์เพิ่มอีกนิดนึงมันก็จะได้100วัตต์100วัตต์ผมว่าคุ้มนะราคาแบบโอเคเลยลองไปดูในยิ่งในช่วงลดราคาใส่โค้ดลงโค้ดลดใครมองหาไฟโซล่าเซลล์แบบดีๆทนๆเนี่ย JD อีกอันนึงครับ JD ของแท้มันจะมีหลายโรงงานด้วยนะ เพราะว่าผมเคยซื้อมาอันนี้เป็นโรงงานที่3ที่ผมซื้อมา JD ที่ผมเคยซื้อมา2โรงงานแรกโรงงานแรกขายเอง อีกโรงงานหนึ่งซื้อมาดูว่าเอ๊ะมันทำไมถูกกว่าไอ้โรงงานที่ถูกกว่าครับเรื่องคุณภาพของกระจกเนี่ยต่างกันอยู่นะเพราะว่าส่งผมสั่งมาปุ๊บส่งมา กระจกแตกบ่อยๆในขณะที่ไอ้โรงงานของแท้กระจกไม่ค่อยแตกกระจกข้างหน้านะผมว่ามันกรอบกว่าต่อให้เพราะว่าของแท้เนี่ยนะมันมี เล่าให้ฟังเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนของแท้เนี่ยนะสเปคอย่างนี้เลยมันมีด้วยกัน2โรงงาน2โรงงาน2เจ้าที่ขาย2ผู้นำเข้า อีกผู้นำเข้านึงราคาจะแพงกว่าหน่อยแต่รู้สึกว่าวัสดุอุปกรณ์จะโอเคอีกเจ้านึงก็ปัญหาจะเยอะหน่อยราคาถูกกว่าเพราะว่าผมซื้อมาขายแล้วลูกค้าก็บอกไม่ติดตลอดคืนผมพอผมดูช่วงปุ๊บอ๋อไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบผมซื้ออีกเจ้าหนึ่งตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ซื้อไอ้อีกเจ้านึงเลยถึงแม้สเปคมันจะเท่ากันนะบอกได้เลย JD เนี่ยเป็นสเปคสปอตไลท์ที่ปวดหัวมากในการซื้อถึงแม้แผงและโคมอะไรเนี่ยมองภายนอกแกะดูข้างในแทบจะไม่ต่างแต่ลึกๆข้างในมันต่าง ตัวเนี้ยโอเคเลยครับไฟโซล่าเซลล์ JD แท้100 วัตต์ใครสนใจไฟโซล่าเซลล์ก็สั่งซื้อได้ใต้คลิปเนี่ยก็ของแท้โคมใหญ่โคมใหญ่ถ้าเกิดขี้เกียจเลือกก็ซื้อได้ใต้คลิปครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ